สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวมาดูภาพของตลาดเมื่อวานนี้เร่งตัวขึ้นได้ไปแตะ 1,600 จุดเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าอาจจะถอยลงมาหน่อย
ค่ะ
ในมุมคิดพี่อาทิตย์มองอย่างไรกับตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ครับ
คือโดยรวมเนี่ยเรายังให้ทิศทางเป็นบวกอยู่นะครับคุณมนต์คุณแสบครับยังมองภาพว่า
ค่ะ
SET Index ในช่วงนี้ยังเป็นลักษณะของการ sideway up เพื่อที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับบริเวณแนวต้านนะครับ แถวแถวสัก 1,615 จุด นะครับถ้าจำกันได้นะฮะตอนที่เราก่อนจะหยุดสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็มองภาพว่ามันจะขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วพักตัวออกข้างมาแบบนี้แล้วก็จะกลับเป็นตัวแบบนี้ คือ pattern จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เป๊ะเลยนะตอนนี้
ฉะนั้นเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแบบรอข่าวดีนะครับรอข่าวดีนะครับคือต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยพลาดโอกาสดีๆในช่วงที่เราหยุดสงกรานต์ไปเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นต่างประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
หลายๆประเทศจ่อทำไฮของรอบนะฮะโดยเฉพาะในฝั่งของยุโรปนะครับทีเนี้ย ในฝั่งของต่างประเทศเขาเนี่ยนะครับมันเริ่มตึงๆนะคุณแสบคุณมนต์ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสไลด์นี้นะเดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับเมื่อเช้านี้ทางทีมกลยุทธ์เขาเอามาแชร์นะฮะ
ครับ
ก็คือ ดัชนีที่เราเรียกว่า Fear and Greed ตัวเนี้ย
ครับ
นะครับมันกำลังชี้ไปในทิศทางที่คนเนี่ยไม่กลัวตลาด นะคือคนเนี่ยกล้าที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยกันมากขึ้นนี่เนี่ยฝั่งของสหรัฐอเมริกานะฮะ
ครับ
ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่มันมาใกล้ใกล้โซนแถวแถวเนี้ยแถวแถว75เนี่ยนะครับ มันกำลังบอกว่าตลาดฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่โซนที่เรียกว่าค่อนข้างแพง นะฮะคือเป็นจังหวะที่คนแบบกล้ากันเกินไปนะครับแล้วพอกล้ากันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลงอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น
ค่ะ
factor ในบ้านเราเนี่ยทุกอย่างค่อนข้างดี นะครับแต่ว่า factor ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยอาจจะเริ่มตึงๆทีเนี้ยพอตลาดต่างประเทศเขาเริ่มย่อมันก็อาจจะมีผล เชิง sentiment เนี่ยทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยเป๋ตามลงไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับพอตัว lead หรือว่า indicator ชี้นำก็คือตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มนิ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้บ้านเราเนี่ยนิ่งตามอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะ เอามาชี้นำนะครับ แต่ถ้าดูในเชิงของพื้นฐานนะ พื้นฐานนะครับกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนบ้านเรายังดีเรามีธีมเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยผมก็ยังให้ภาพเดิมว่า SET Index จะเป็นลักษณะเดิมครับก็คือขึ้นมาออกข้างแบบนี้แล้วก็ยังขึ้นได้แบบนี้อยู่ดีเป็นตัว N เป็นลักษณะแบบ
อืม ครับ
สายฟ้านะฮะเป็นลักษณะแบบภาพแบบสายฟ้า
ครับ ครับผม เออจินตนาการได้เลยพี่สายฟ้านะครับผม
<laughs> แนวต้านก็ให้เดิมครับคุณมนต์คุณแสบครับ 1615ก็คือโซนตรงนี้ครับ
ค่ะ
ยังมีลุ้นที่จะขึ้นไปได้
อืมครับผม
นะครับแล้วก็แนวต้านใหญ่สำคัญรอบนี้เนี่ยนะครับที่ทุกคนอยากให้ขึ้นไปให้ได้ก็คือ1625 1630คือเส้นค่าเฉลี่ย200วันตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
นะครับยังมองมุมเดิมครับยังไม่เปลี่ยนใจครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องถามพี่อาทิตย์อย่างนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อวานเราขึ้นมาท่ามกลางเงินบาทเราก็ถือว่า อ่อนค่าด้วยนะพี่อาทิตย์ฮะ
มันดูขัดแย้งกันครับ
ครับครับครับ เรามองอย่างไรกับโฟลฮะ
โปรเนี่ยผมมองมันยังมีลุ้นนะคุณมนต์คุณแสบครับคืออยากให้ดูภาพนี้นะครับภาพนี้เนี่ยคืออะไรก็คือฟันโฟที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งภูมิภาคมาให้ดูเป็นรายวันรายวีครายเดือนนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
โฟลในช่วงที่ผ่านมาของต่างชาติเนี่ยเขามีการเข้าไปซื้อที่เดี๋ยวโทษทีนะฮะ ที่อินโดนีเซียเนี่ยมาตลอดเลยตลอด 5-6 วันที่ผ่านมา ทีนี้ถ้าเราเคยจำภาพในอดีตเนี่ยเวลาที่โฟลฝรั่งไหลเข้ามาในบ้านเราส่วนใหญ่จะเข้ามาเป็นแบบตะกร้าเงินถูกไหมฮะเป็นบาสเกตถูกไหมฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเข้าทั้งไทยเข้าอินโดนีเซียเข้าฟิลิปปินส์เขาเรียกว่ากลุ่ม
ครับ
TIP market นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณการเข้าซื้อที่อินโดนีเซียมาอย่างต่อเนื่องแต่เราหยุดทำการไปไง นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดทำการมาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันไหมว่าเฮ้ย flow เนี่ยมันเข้ามาที่ทิปแล้วนะ เข้ามาที่ตลาด emerging market แล้ว นะครับซึ่งไทยเองเมื่อวานก็เริ่มซื้อเป็นวันแรกเนี่ยนะครับก็มีความหวังอยู่เหมือนกันว่าเราน่าจะเริ่มเห็นโฟลต่างชาตินะกลับเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นบ้านเรา
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ในระยะต่อจากนี้แล้วก็จะเป็นตัวคีย์สำคัญที่จะทำให้
อืม
SET Index เนี่ยไต่ระดับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ได้
ครับ
อืม
นะครับ
ผมอ่ะนะครับมีลุ้นในฝั่งของ flow นะฮะในฝั่งของตลาดหุ้นนะส่วนค่าเงินก็ปล่อยไปนะครับถือว่าเป็น indicator ที่อาจจะมีตัวของตราสารหนี้หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับเอาทีนี้ พี่อาทิตย์
ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเริ่มประกาศผลประกอบการละ นะครับในมุมคิดของพี่อาทิตย์ ยังไงอ่ะดูตรงนี้ก่อนก็ได้เชิญครับ
อ๋ออันนี้คือค่าเงินบาทถูกไหมฮะคือเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยคือเขาขายในส่วนตราสารหนี้ตามที่คุณแสบได้
ครับ
ค่ะ
เรียนไปนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเขายังซื้ออยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ในช่วงของการประกาศงบใช่ไหมครับคุณแสบถามว่าเรามีมุมมองยังไงถูกไหม
ค่ะ
ครับ
คืองบ Q1 เนี่ยนะครับงบ
ค่ะ
Q1 เนี่ยอาจจะต้องโฟกัสหรือว่าอาจจะต้อง selective ในการลงทุนสักนิดหนึ่ง นะครับ Q1 ปีนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ K shape นะ คือตัวดีก็ดีไปเลยนะฮะตัวแย่ก็แย่เลย นะครับไอ้ตัวแย่เอากลุ่มแย่ก่อนแล้วกันกลุ่มแย่เนี่ยผมว่ากลุ่มพลังงาน
อืม
อืมครับ
ค่ะ
นะพลังงานนะครับเพราะว่าพลังงานปีที่แล้วเนี่ยนะครับคุณดูราคาน้ำมันดิบในช่วงไตรมาสที่1นะฮะ โอ้ยเป็นร้อยเป็นร้อยเป็น90ถึง100เหรียญเลยนะ
อืม
นะครับนี่คือช่วงไตรมาสที่1นะฮะปีที่แล้วนะครับ อยู่ประมาณเนี้ย แล้วดูปีนี้สิฮะอยู่80เหรียญเองแต่ปีที่แล้วอยู่ประมาณก็เฉลี่ยก็90เหรียญนะแถวเนี้ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงบในกลุ่มธุรกิจน้ำมันปีที่แล้วเนี่ย ยังไงก็สูงกว่าปีนี้แน่ๆคือปีนี้โอกาสที่จะขึ้นไปเทียบชั้นปีที่แล้วเนี่ยยากมากในช่วงไตรมาสที่1กับไตรมาสที่2นะเพราะฉะนั้นถ้า year on year นะ ผมว่า ไม่น่าสนใจเลยกลุ่มธุรกิจน้ำมันโรงกลั่นปิโตร
อืม
อืมค่ะ
นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองในเชิงของโมเมนตัมล่ะ แสดงว่าQ3 Q4 ที่มันลงไปขาดทุนเนี่ยมันจบแล้วหรือยัง นะฮะมันจบแล้วหรือยังนะครับถ้าเราดูเชิงโมเมนตัมเนี่ยผมว่าดีขึ้น นะฮะดีขึ้นก็คือตามทิศทางราคาน้ำมันเลยนะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแต่ถามว่า Q เนี้ย Q1 ที่กำลังจะประกาศเนี่ยจะมี stock gain หรือยัง ถ้าเราไปดูราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยนะครับเทียบกันระหว่างไตรมาสที่1สิ้นสุดไตรมาสที่1กับสิ้นสุดไตรมาสที่4เนี่ย ราคาน้ำมันดิบดูไบในไตรมาสที่1ของปีนี้ยังต่ำกว่าไตรมาสที่4ของปีที่แล้วอยู่นะเพียงแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก นะน่าจะมีขาดทุนจาก stock loss ในประมาณแค่3เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขขาดทุนจากสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยน้อยมากใน
อืม
Q1 ปีนี้ นะครับทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับoperation ปกติ นะครับถ้าออกมาในโทนนี้ผมมองว่า ฟื้นตัว Q on Q ได้แต่ year on year ยังติดยังหดตัวค่อนข้างเยอะ อันนี้ในกลุ่มน้ำมันก่อน ทีนี้กลุ่มที่ค่อนข้างดีจะเป็นกลุ่ม domestic play โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะออกมาดีทุกตัว
อืม
โดยเริ่มแต่วันนี้เลยทิสโก้เป็นเจ้าแรก
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะถ้าเราจะดักเก็งกำไรพวกงบนะเน้นเป็น
อ่า
domestic play ก่อน
อืมครับผม
นะเน้นเป็น domestic play ก่อนครับ
เอา เยี่ยมเลยฮะเพราะฉะนั้นเอาเลยวันนี้เอาตัวไหนอย่างไรดีครับพี่อาทิตย์ครับ
ค่ะ
แห <laughs> มชงมาขนาดนี้นะผมก็เอาเริ่มที่
อืม
BBL ก่อนเป็นตัวแรกนะครับ
เออ
ค่ะ
แหมถ้าบอกปตทสผนี่ฮาเลยนะ
<laughs>
Domestic Play ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือ BBL ตัวแรกตามสไลด์นี้เลยนะฮะก็ให้ราคาเป้าหมายเนี่ย180 บาท
ครับ
ค่ะ
สไลด์มันขึ้นไหมฮะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นครับเห็นชัดครับ
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
นะครับเราก็คาดการกำไรเนี่ยที่ 10,429 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นเนี่ย 38% Q on Q แล้วก็ 46% Year on Year โอ้โหโตดีมากครับ
อืม
โอเคถ้า Q on Q เนี่ยเราอาจจะเข้าใจได้เพราะปีที่แล้วเนี่ย
อืม
คือไตรมาสที่4เนี่ยทุกแบงก์ก็มักจะแบบอัดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเข้าไปในงบนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นภาพของกำไรสุทธิที่โตดีมากๆนะครับสำหรับ BBL ในไตรมาสที่1แล้วก็ วันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้เนี่ยจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วย
อืม
ขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วยนั่นหมายความว่าวันนี้ที่เรามาเชียร์ก็คือเชียร์ซื้อดัก ก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันศุกร์นั่นเองนะครับXD
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับก็ 3 บาทครับนะฮะ XD นะฮะ3บาทนะครับขึ้น XD ก็วันที่ 21 เมษายนให้ Dividend Yield อยู่ที่ 1.9% ผมว่าก็โอเค นะครับ
อืม
แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยนะครับเข้าใจว่าช่วงเย็นจะมีการประกาศงบด้วย
ค่ะ
นะฮะประกาศงบในไตรมาสที่ 1 ออกมานะครับนี่คือตัวที่ 1 นะครับ
ครับผม
ส่วน ในเชิงของเทคนิคนะครับ BBL นะครับมองยังไงนะครับ
โอ้มันขึ้นมานะ
ก็ยังอยู่ในโมเมนตัมของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
อืม
ด่านแรกนะครับ160ตรงนี้นะครับขึ้นไปชนแล้ววันนี้แต่ยังไม่ผ่านนะครับอันนี้ถือว่าเป็นด่านตรงนี้นะครับเป็นด่านสำคัญอยู่ นะครับแนวต้าน160นะครับสำหรับสั้นๆนะครับถ้าผ่านได้มีลุ้น165ครับ
อืมค่ะ
ครับผม อ่ะ BBL ตัวแรกครับ
มีลุ้น 165ครับผม
อีกตัวหนึ่ง BDMS ใช่ไหมครับเชิญพี่อาทิตย์เลย
ถูกต้องครับอีกตัวหนึ่งคือ BDMS นะครับ BDMS แหมวันนี้ไม่เป็นใจนะฮะ
อืม
คือวันนี้ทางพี่สิริการของเราหรือว่าพี่เข่งของเรามีการทำ preview งบไตรมาสที่1นะครับทำ preview งบไตรมาสที่1นะครับงบก็ คาดว่าจะออกมาอยู่ที่ 3.3 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 4% Q on Q แต่ว่า Year on Year อาจจะชะลอตัวลงนิดนึงนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นปีที่เขาได้อานิสงส์จากโควิด -19 อยู่ นะครับโควิด -19 ที่เป็นผู้ป่วยในประเทศอยู่นะครับแต่ว่ามาปีนี้ไอ้เจ้าตัวโควิด
อืม
-19 เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบ year on year ก็อาจจะทำให้กำไรสุทธิเนี่ย ดู soft ลงมานะครับแต่ในเชิงของโมเมนตัมนะครับคล้ายๆกับกลุ่มธุรกิจน้ำมันที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับก็คือ Q on Q เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้แน่นอนแล้วก็ Q2 น่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วก็จะไป peak สุดๆคือ Q3 ซึ่งเป็น High Season ของกลุ่มโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ถือในระยะกลางยาวได้เนี่ยนะครับ BDMS ผมว่าน่าสนใจ
อืม
อืมครับผม
ค่ะ
น่าสนใจนะครับแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 29.50 บาทตรงนี้นะครับหรือว่า 30 บาทตรงนี้ผมว่ารับได้นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านแรกอยู่ที่ 31 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 32 นะครับก็คือเล่นมันเป็น step ตรงนี้นะครับ31 32 ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นรอบ high เดิมของเขานั่นเองครับ
ครับผมอ่ะ
อืม ค่ะ
พี่มนต์เชิญคำถามได้เลยครับเอาสักหนึ่งสองคำถามเชิญครับ
นักลงทุนเขาถามถึง CCET อะค่ะแคลคอม
CCET นะครับอันนี้ก็มีประเด็นข่าวเชิงบวกเข้ามานะครับเดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดูอันนี้ภาพข่าวภาพนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ Apple ครับ
ค่ะ
คือทาง Apple เนี่ยมีการพูดคุยกับทางซัพพลายเออร์นะครับที่จะเข้ามาผลิต MacBook ในประเทศไทย นะครับทีเนี้ยนะครับคนที่เขาเป็นซัพพลายเออร์จริงๆให้กับทาง
อืม
Apple ที่มีการผลิต MacBook อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ในไต้หวันนะครับนั่นก็คือตัวบริษัท Compal Electronics ซึ่งเป็นแม่ของ Qualcomm
อืม
CCET ของบ้านเรานะครับ
ค่ะ
คนก็เลยไปตีประเด็นกันว่าเอ๊ะถ้าจะมาเข้ามาผลิตในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ต้องคุยกับ ตัวแม่ที่ไต้หวันก่อนไหมนะครับแล้วก็มาคุยกับทาง Qualcomm ที่บ้านเราด้วยไหมในการสร้าง ซัพพลายเออร์ตรงนี้ให้กับทาง Apple นะครับก็มีความเป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้นะครับก็จะกลายเป็นกระแสในการเก็งกำไรในส่วนของ CCET ได้ในช่วงสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็
อืม
เป็นลักษณะของการเก็งกำไรแล้วกันนะครับโดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่2.40
ค่ะ
บาทแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่2.50 บาทครับส่วนแนวรับก็บริเวณสัก2.20
ค่ะ
บาทนะครับในการตั้งรับนะครับสำหรับตัว CCET ครับ
ค่ะ ค่ะขออีกตัวหนึ่งบาฟค่ะบาฟ
BAFS นะครับตัวนี้ในเชิงเป็นหุ้นแบบปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับ เป็นธีมเปิดเมืองนะครับ BAFS นะครับเป็นลักษณะแบบเติมน้ำมันเครื่องบิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ลองนึกภาพดูแล้วกันนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยเครื่องบินหายไปเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณการเติมน้ำมันเนี่ยก็คงลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ การท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยกลับคืนมาหมดแล้วนะครับปริมาณการเติมน้ำมันก็คงจะปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
BAFS เองก็คงจะผ่านจุด break even ขึ้นมาได้แล้ว นะครับก็คือ break even ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการเติมน้ำมันว่าจะสามารถเติมน้ำมันได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกี่ลิตรนะครับมันก็จะมี
ค่ะ
break even ของมันอยู่ซึ่งผมเข้าใจว่า
อืม
ในปีนี้นะครับน่าจะเลยจุด break even ขึ้นมาได้แล้วเพราะฉะนั้นงบของ BAFS เนี่ยจะเป็นหุ้น turnaround ในปีนี้
อืม
นะครับในเชิงพื้นฐานผมว่าน่าสนใจนะครับถ้าไม่หลุดเส้น200วันที่30บาทตรงนี้
ค่ะ
น่าสนในการเข้าเก็บสะสม นะครับแล้วก็
ค่ะ
high เดิมเนี่ย35บาทตรงนี้ก็ยังมีลุ้นที่จะกลับไปได้นะครับสำหรับตัว BAFS นะครับก็แนวรับ30บาท31บาทตรงนี้นะครับเป็นส่วนแนวรับครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ